ข่าวดีกันหน่อยนะครับไม่ทราบว่าเป็นข่าวดีของคุณปิยเกียรติด้วยหรือเปล่านะครับเพราะว่าเขาบอกว่าเป็นการค้นพบใหม่
ครับ
จากนักวิจัยมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับหรือว่ามช.นะครับเป็นวิธีการรักษาและก็ยับยั้งโรคกระดูกพรุนนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็โรคข้อเสื่อมเนี่ยเขาบอกว่าเจอเป็นครั้งแรกของโลกเลยนะครับโดยไม่ต้องพึ่งยานะครับบอกว่าใช้ลักษณะของสารเซซามีนที่อยู่ในงาดำครับ รองศาสตราจารย์ดร.ปรัชญาคงทวีเลิศนะครับอาจารย์ประจำภาควิชาชีวเคมีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับเปิดเผยบอกว่าการค้นพบครั้งนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการต่อยอดจากการคิดค้นวิธีการฟื้นฟูเรื่องของเซลล์สมองและก็รักษาโรคมะเร็งที่ได้มาจากการสกัดของสารเซซามีนออกมาจากเมล็ดงาดำครับพอเอาไปทดลองรักษาโรคอื่นๆดูเนี่ยพบว่าเจ้าสารเซซามีนนี่แหละครับมันสามารถที่จะนำไปรักษาโรคกระดูกพรุนได้เป็นอย่างดีถือว่านี่เป็นการค้นพบครั้งแรกของโลกเลยนะครับและคาดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับผู้คนจำนวนมากโดยเฉพาะผู้หญิงครับเขาบอกว่าผู้หญิงเนี่ยมีอัตราเสี่ยงเป็นโรคกระดูกพรุนสูงกว่าผู้ชายมากถึง 70-80% เลยนะครับแล้วบอกว่าเนื่องจากในปัจจุบันการรักษาโรคกระดูกพรุนด้วยตัวยามักจะมีผลข้างเคียงเกิดขึ้นดังนั้นวิธีการป้องกันที่ดีที่สุดก็คือการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ครับโดยเฉพาะเมล็ดงาเหล่านี้ที่ก็บอกว่าให้คุณค่าทางอาหารและก็เป็นยาตำรับโบราณที่ราคาไม่แพงแต่ว่าสามารถรักษาโรคได้หลากชนิดทีเดียว นี่คุณปิยเกียรติ
ครับ
งาดำสนใจไหมครับ
อืม โอ้นี่ดีมากๆเพราะว่าคนไทยเนี่ยป่วยเป็นโรคกระดูกพรุน
เยอะ
เยอะมาก
เยอะมาก
แล้วไม่รู้ตัวพอจะรู้ตัวอีกทีต้องไปตรวจ
ครับ
หรือไม่อย่างนั้นก็ต้องอุบัติเหตุ
ใช่ใช่
แล้วก็แข้งขาหักขึ้นมาถึงจะรู้ว่าตัวเองเป็นกระดูกพรุน
ครับ ก็เป็นข่าวดีนะครับ